ขอให้พี่น้องบ้านเฮาหลนแรงลนใจผ้าฟันทผู้พานพ่นผู้สาวเกี่ยวกับยาเสพติดของเฮานีไปเ้วกันไอ้ไข่ปากก้านมันเอากระเป๋าข่อยไปซอยข่อยแน่ตำรวจตำรวจซอยข่อยแน่ตำรวจตำรวจซอยข่อยแน่กระท่านมันไอ้ายครับเพิ่นเอินครับคุณตำรวจซอยแน่ค่ะซอยบ่ได้ดอกขันข่อยออกไปซอย ข่อยกับตรงเด็มาตอแถวม่แล้วกว่าข่อยสิลมาฮอดคิวนี่จะว่ามันง่ายตีมาเดี๋ยวข่อยไปเองลุตงตำรวจบ้านเฮาสมัยนี้เนี่ยมันเฮียอีรีเนาะด็อกเตอร์เนาะขืนบึงเด้ว,ว่าแม่งโรงเรียนยังมีเอก,กชนโรงบ้านแม่งกัยังมีเอก,กชนนะแล้วเป็นยังโรงผักสิมีเอก,กชนบ่นได้ละ ตำรวจเอกนชนแบบนี้แมนข้าตำรวจเขเป็นตาแสแตนเขาเป็นตำรวจเองเลยหรอหมอเขาซิบห้อยในน้อยบ้านเขามันติดยาไปเพิกอ,อีกคนได้รู้ว่าเขากรลังจะเป็นซานเต้ผมอยากจะสร้างองค์กรนี้ขึ้นมาครับเฮียชื่อว่าสำนักงานตำรวจแต่งครับเอาไปสองแสนเฮียให้เฮียก็ไม่รู้นะว่าตำรวจแต่งของโจนี่เป็นไงแต่เฮียก็อยากจะให้มันของครับเฮีย เงินต้องสองแสนเฮียไม่เสียดายบ้างเหรอครับเงินแค่สองแสนผมไม่เสียดายหรอกเพราะผมเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ยังไงนะผมทำเงินหายครับเฮียต่อไปนี้เขาคือตำรวจแต่งเว้ยตอาเงินต่งตอาเงินต่งเอาเงิต็งเอาเงินต่ง,ตรตงเราจะมีพรรนักงานสอบสวน เราจะมีพนังงานป่าปรามแล้วเราก็จะมีพนังงานสืบสวนมีเหตุด่วนเหตุไล์ head head แจ้งตำรวจแต่งได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับมันได้เวลาของผููพิทักษ์สันติรุธอย่างเ้าสีได้ออกโลกแล้วเว้ยก็ไปนีให้เอิ้นว,ว่าจาโจโมแต่ง เ,เดียวพัพ่อก่อนสีบนง้องให้ปัญหายาบ้ามันมาทำลายสังคมอีกต่อไป่อยสีไปไล่จับมันมาให้เบิดกตรุณนาวางมีดลงพ่อโตแต่โดยดีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งได้ออมของนี่ไปเบิดแล้วนี่คือคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งนี่อะไรเอ่ยสีแดงแดงนี่มันอะไรนะน้ำเน่น้ำเนน้ำเน่น